ถ้าคนนี้ ถ้าเปรียบเหมือนพระราชาคนนี้ก็ต้องเป็นพระราชา
ราชา
คนนี้ต้องเป็นอะไร
ราชินี
ราชินี เห็นไหมสอี ราชินีแปลว่า ผู้มีราชาเป็นเจ้าของ
อ๋อ
คือพระราชาไปไหนไม่ได้แล้วเสร็จกู ผู้มีราชา ก็บอกแล้วไงสอีมีสอีเมื่อไหร่ให้แปลว่าเป็นผู้มีนะส่วนนี้จะเป็นใครเอาทายที่ รุ่
ลูกชาย
นแปดเงียบไปก่อนนะ
ลูกเป็ดเงียบอีกแล้ว
คนนี้เป็นพระราชาคนนี้เป็นราชินีคนนี้จะเป็นใคร
องครักษ์
ใช่เป็นทหารเอก เพราะงั้นทหารเอกจะมีปากเป็นอาวุธหรือจะมีดาบเป็นอาวุธ
ดาบ
เขาไม่ใช้ปากหรอกเขาจะใช้อาวุธเลยการแสดงอาวุธกับแสดง ทัศนคติเนี่ยมันจะต้องต่างกันก็คือ ต้องออกเรี่ยวออกแรงคนนิสัยแบบนี้ต้องชอบการกระทำมากกว่าความคิดเขียนไว้เลยครับ ต้องชอบบทบาทการกระทำมีกล้ามมีเนื้อ ต้องแบบมัดทะแมงออกกำลังกาย
ต้องมีเหงื่อ
ไม่ใช่ วางแผนเพราะว่าหน้าที่วางแผนคือตัวนี้ อันนี้เป็นฝ่าย เขาเรียก
เสนาธิการ
เสนาธิการคอยวางแผนรบยังไงใช้กำลังทหารน้อยแล้วเอาชนะเขาได้แผนทำแผนยังไงออกกลอุบายยังไง กำลังเรามีน้อยเราไม่ต้องใช้ทหารเยอะ เนี่ยหน้าที่ของเขาคือตัวนี้แต่ตัวนี้ล่ะ ไม่ต้องคิดหรอกสั่งมาเถอะครับผมพร้อมลุยเปิดผมก่อนแล้วครับผมจัดการเองนะ ใครเคยเปิดก่อน
พวกชอบใช้กำลังเนี่ย
เปิดก่อนได้ปูด
ชอบใช้กำลังเปิดก่อนได้ปูดใช่ไหม
ต้องออกแรงออกแรง
<coughs> ชอบใช้กำลังแล้วขยันขันแข็งแต่ถ้าตัวนี้ล่ะ ต้องนึกถึงใครเอาดารานึกถึงดาราในสามก๊ก คนนี้จะนึกถึงใคร
เตียวหุย
เจียวรู้จักเจียวหวยไหมพวกเราเจียวหวยนิสัยเป็นยังไง
มุทะลุ
มุทะลุแล้วชอบดื่มไหม
ดื่มเหล้าครับ
เดียว
เวลาดื่มแล้วกำลังเยอะไหม
เยอะครับ
ราหูจึงแทนพวกน้ำดื่มน้ำเมาได้ด้วยเมาอะไรก็แล้วแต่เมาที่เป็นวัตถุที่จับต้องได้ก็เรียกว่า เมาสารพัดเลยคนเราเมาอะไรบ้าง
คนเราเมาอะไรวะ
เมารัก
เมารักลุ่มหลงอ้าวโอเคแทน
สุดจะหักห้ามจิตคิดจะไหน
ลุ่มหลง
เมารถ
เมารถเมารถกับอ้วกแล้วเว้ย
มัวเมา
หมายถึงเมาในรสอาหาร
โอ้เลย
พวกสมุนไพรรสเมารสอะไรเนี่ยมีในนี้หมด
อ่า
แม้แต่มะเขือบ้า
เออ
อ่า
ครับ
ก็เมาเบื่ออะไรพวกเนี้ยนะเพราะว่ามันไม่ใช่แสงสว่างนะมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามแสงสว่างเช่น
คุณเราอยู่ความมืด
ถ้า <coughs> ตรงข้ามแสงสว่างคือถ้าแสงเดินทางไปทางนี้
ต่อต่อ
ถ้าแสงสมมติว่านี่คือแสงนี่คือตำแหน่งบ่ายสองนะ มันเงาต้องตรงข้ามเลย ต้องอยู่ตรงนี้ถ้าแสงมาทางนี้เงาก็ต้องไปทางนี้ ตรงข้ามกับแสงเลย ถ้าหากอังคารขยันขันแข็งกำลังพอดีลมพัดเอื่อยๆลมพัดเย็นๆลมอย่างแรงมากก็แค่กระดาษปลิวตกนี่คือหน้าที่ของลมของอังคาร